กันแล้วทุกคนวันนี้ผมมาในเกมที่มีชื่อว่า League a f o p a นะครับทุกคนแต่ผมซื้อน่าจะซื้อถ้าผมซื้อทำคิวไปแล้ว ผมบอกคลิปไปยังวะเออได้ทำมันแล้วก็ผมก็ทำไอ้นี่แล้วด้วยผมลืมบอกคือเขาจะบอกอันนี้ก็คือพอเราโยพอเราตกปลาแล้วมันจะมันจะได้มันจะได้นี่ทุกคนพอเราตกปลาแล้วจะได้ของดี จะไปลงข้างล่างแบบ ต่อไปทุกคนจะงงว่านี่คือใครก็คือมันก็คือเอิมมันคือเอิมอะไรชื่ออะไรสักอย่างเขาเขาชื่อบวกบวกคุณคุณคิวคุณไอ้นี่พวกพวกเด็กๆที่จะให้เพชรเราอะบวกบวกเยอะ แค่ในความสมบัติแล้วก็เอิม โอเคซึ่ง แล้วก็ผมก็เหมือนเดิมผมก็ต้องพยายามหาทำคิวทำคิวทำไงผมก็ยังไม่รู้เหมือนเดิม
ผมรู้แล้วว่าวิธีการให้วิธีการเป็นวิธีการที่ทำคิ้วยังไง
ทำไง
ต้องซื้อให้ต้องซื้อของให้หมดในนั้น เอาก็ต้องให้ผมก็เอาเอาก็เอาทำคิ้วอะไปให้ฟอบ้า ต้องซื้อของ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนซื้อ auto click ด้วยไหม
ฮะ
ซื้อ auto click ไหม
ใช่ แค่สุดท้ายคือ auto click อะ
โอเค
ต้องซื้อของสุดท้ายคือต้องซื้อของให้หมดง่ายๆอะ มันเราจะได้แบต rebirth อะเขียนเจอคำว่าแบต rebirth อะ เอาไป โอเคเอาต่อไปหนึ่งร้อยคิว หนึ่งร้อยคิวเลียนนี่ว่าหนึ่งร้อยคิวเลียนบอกว่าหนึ่งร้อยทีเลียน
เอา save เอาไว้ก่อนเลย เหลือแค่อันเดียวแล้วหนึ่งร้อย trillion ที่เหลือผมผมก็ฟาร์มคิวไม่ดิหนึ่งร้อยคิวเลียน
ไอ้ทุกคนอันนี้ทุกคนงงว่าทำไมผมซื้อแบบไม่บอก
ก็เพราะคลิปพัง
คลิปพังเพราะคนโทรหาคนเดียวเลยครับไอ้เหี้ย
ก็ได้โทรหาผมแล้วผมก็คลิปพังทันทีเลยเสียดาย
บอกอันเนี้ยเป็นตกปลาต้องได้จากการบูชาไอ้คนนั้นอะบูชา
น้องน้องฟอบ้าเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แต่แต่ผมงงสิ่งที่เขาสิ่งที่น้องฟอบ้าก็คือเราพูดคำว่า
ดาวฟอบ้าเหมือนเดิม
broken ผมบอกผมผมก็คือผมจะว่าผมที่ผมงงว่าทำไมทำไมผมต้องด่าน้องน้องเขาด้วย
น่าสตูปิดมากเลย
เออ โอ้หนึ่งร้อยคิวแป๊บเดียว หนึ่งร้อยคิวไปไหนแป๊บเดียวโอ้
แล้ว แล้วตอนนี้ก็ไอพวกไอพวกไอพวกตัวอื่นนะคือพวกมันจะสามารถ buff เงินให้ queen ได้ queen ส่วนตัวแรกเลย
เออ
มึงมึง
กาจิม
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ไอพวกนั้นก่อนที่มันเป็นพวก queen อะ ไอพวกที่อยู่ใกล้ๆ queen กันอะไปตรงกันเถอะว่าพวกมันรูปร่างเป็นไงกัน
โอเคทุกคนก่อนจะจบคลิปภายในตอนนี้ได้เวลาตอนจบของแล้วก็เดี๋ยวจะจนจบคลิป ขอบอกความสำหรับแต่ละอันเลยแล้วกัน โอเคเริ่มบอกใครสั่งกันกันทุกอันเลยนะทุกคนผมจะพูดทุกอันเลยที่อัปเดตใหม่อันแรกทุกคนไอ้บล็อกไอ้บล็อกอันนี้เออไม่ดิไอ้นี่สิบไอ้นี่สำหรับเมกเวลกันเมกเวลก็คือจะมีความสมบัติที่ทำให้มันจะ drop เงินประมาณสองหมื่นแต่จะทำให้บล็อกบ้าน drop เงินสองหมื่นส่วนส่วน
ส่วนเฮอร์เบิร์สให้เงินประมาณหนึ่งหนึ่งแสนคูณหนึ่งแสนคูณหนึ่งแสนแล้วกัน แล้วก็แล้วก็เหลี่ยมให้ประมาณหนึ่งล้านโปเตโต้หรือแคทให้ประมาณสามสามโอ้สามหมื่นล้านสามสามหมื่นล้านอะไรวะ
สามแสนเอ้ยสามอะไรวะ
สามหมื่นล้าน
สามหมื่นเออแล้วก็
แล้วก็บานาน่าให้ประมาณห้าแสนล้าน ส่วนเนโกะให้ประมาณ
สิบล้าน
ไม่ใช่สิบเออเออหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นละหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นล้านไม่ใช่หนึ่ง
สิบล้านถูกแล้ว สิบล้านเฮีย
สิบล้านแล้วก็
เออสิบล้านถูกแล้ว เห็นจะไปเขาจะมาต่อไปแล้วกันของ อุกกาบาต
อุกกาบาตแม้แต่เมทัลอุกกาบาตจริงข้างบนทุกคนอันนี้ทุกคนเห็นคลิปไปแล้วอะ
auto click ของก็เคยทุกคนก็เห็นไปแล้วปันไดผมก็ซื้อไปแล้วเพราะว่ามันเอาไว้ขึ้นเดี๋ยวไปกด โอเค
อันนี้อันนี้ทุกอันนี้อยู่คลิปที่อันเนี้ยอันนี้เหรอ
โอเค
ต่อไปฟอปป้าควีนฟอปป้าคิงกับฟอปป้าเมกาก็ฟอปป้า
โอ้ลุงเอ้ย
ฟอปป้าลุง ที่ทำที่ผมจะไปโชว์ตัวให้ข้างล่างนะครับทุกคนแล้วก็มันจะคือ ควีนผมเคยควีนก็คือ
เขาเป็นนี่
คือถ้าเกิดเรา คือถ้าเกิดเราเนี่ยคือถ้าเกิดเราให้ตามเขาพูดอ่ะ เขาก็จะยิ่งเขาจะยิ่งเพิ่มฟอปป้ามาแล้วฟอปป้าแต่ละตัวจะให้ใช้ จะให้เพชรอ่ะโคตรเยอะ
นี่ครบสักสี่คนแล้ว สองสี่เซตโอเคได้เวลาให้สามคิวแล้วจบลงของฟอร์บ้าแล้ว
เฮ้ยพึ่ง เราจะจบตอนนี้ไม่ได้ เราต้องให้เราต้องให้คนเห็นก่อนว่ามันเป็นยังไงเพชรอ่ะ
แต่เพชรมันไม่ drop แล้วนะ
เฮ้ยมีคนเก็บหรือเปล่ามีตัวเงินเก็บเปล่า
เออว่ะ
หรือว่า
เออจริงเว้ย
ลุงเขาเป็นคนเก็บหรือเปล่าวะ ใช่ไหมอันไม่เหมือนเพชรของโซนิกอะง่ายๆอะคือมันเหมือนกับเพชรของโซนิกอะ
แล้วก็นี่ไงทุกคนจริงๆนี่ไงทุกคนมาผมชมมาทุกตัวเลย
ก่อนที่จะจากก่อนที่จะไปรับก่อนที่จะไปซื้อของสุดท้ายอะ
อันเนี้ยของสุดท้าย
กินทางคิวไปน้อง
โอ้ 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 เออ
อะไรอะ
นี่ฉันอยู่ที่ไหนกัน อ๋อ นี่ฉันอยู่โลกขาวๆอะไรวัน อะไรวันนะ นี่ก็บังหน้าจอจังวะ โอ้โหบังหน้าจอไม่ธรรมดาด้วยโอ้ยช่างมันเถอะ
ต้องเปลี่ยนการเดินดิ มันบักหน้าจออยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
มาเดี๋ยวนะทุกคน การเดินแบบคลาสสิกสุดตัวลงบอกว่า ไม่ใช่อะอันไหนวะ
กล้องหรือเปล่ามันเป็นเพราะกล้องเปล่าต้องปรับเป็นคลาสสิกแล้วกัน
อ๋อรู้แล้วแล้ว ปรับยังไงว่าทำไมมันไอ้นี่ไม่ลูกไอ้นี่ขึ้นมาวะ ไปเรื่อยโอเค นะรู้วิธีละ ทุกใช้ไหนมันจะมีลูกแปลกๆอันนั้นอะเออช่างมันเถอะ
ต้องใช้เนี่ยเล่น
อันอันนี้คือแบบอันนี้คือแบบการเดินปะ
dynamic นะ เนี่ย dynamic ทับทับ stick อะ
โอเค
ช่างมันแล้วกันเนี่ยหน้าจอเสีย
ฮะ
ฮัลโหลว่าเดิน สวัสดีเดิน
ฮะ ไอมีอยู่
It's me your f o b a ใช่คือ ฟอร์บ้า ของคุณ
โอ้ย
ไม่เวงไม่เวงมันเล่นซึ้งเลยสัน ไปดิ เราจะแบนเองนะครับทุกคน
โหไม่รู้สึกยังไม่อยากอ่านอะ เพลงมันเข้าเกิน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแปลให้ทุกคน
แปลว่าอะไรวะ
ให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมแปลให้ตรงเลยหน้าตรง
ก่อนที่
อ๋อเมื่อก่อนอาจจะนานโลกอาจจะนานแล้วเราสามารถ
before
reset ได้ อ๋อ rebirth ง่ายๆคือ rebirth คุณต้องชอบคุณจะ rebirth หรือกลับไปที่โลก
ทำไงดีอะ ถ้าเกิด rebirth ทุกอย่างทุกอย่างก็หมดไปหายไปหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
เพราะป้าจะไม่อยากลืมแก no
อ๋อมันเป็นแค่ความฝัน
ฮะ เอาเชี่ยทุกคน ก็คือบอกเราผมได้ดูดูมาแล้ว มันจะทำให้เรา reset ทุกอย่างเลย จะทำไงดีวะ
เอาทุกคนตอนนี้ผมนึกออกแล้ว ผมจะไม่ rebirth
rebirth ไปก็ต้องทำอะไรออกไปเออผม rebirth ก็ได้ ผมยอม rebirth
อย่าทำใหม่อะ
แล้วแต่ คิดแบบว่า
มันทำใจไม่ได้ว่ามันยูยูรู้มาแล้วอะถ้าเกิดหมด เอาทีนี้ผมไม่ต้องการ rebirth rebirth ได้อะไรไปทุกคนผมถามดิ มันก็ไม่ได้อะไรสำคัญกับผมอะ
เอาไหม คิดแบบนั้นทุกคน
เอาทุกคนผมคิดออกแล้ว ผมจะไม่ทำเอาไว้ความทรงจำแล้วกัน มันสามารถเก็บได้ โอ้เชียร์ละ
ได้ได้เมื่อมึงในมึงไม่สามารถเก็บได้ แล้วมึงก็อย่าอยู่ต่อเลย
โอ้โห เอาไงดีวะไอ้เหี้ย
โอเคไม่เป็นไรคนเอาเป็นว่าผมขอจบเพลงแค่นี้ครับบ๊ายบาย